ก็ หลังจากลูกค้าเชื่อม เหล็กตัวนี้นะครับ ที่ให้ไปนะครับ ติดกับโรตารี่แล้วนะครับ ก็จะมีเหล็กอีกตัวหนึ่งครับ ให้เชื่อมนะครับ เป็นเหล็กอย่างนี้ครับ สามเหลี่ยมครับ ผมจะตัดไปทำไปให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เชื่อมตรงนี้ไปให้นะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือ จุดยึดของแต่ละคันนะครับ อาจจะยาวไม่เท่ากัน ก็เลยยังไม่เชื่อมไปให้ครับ อาจจะ ได้ขยับนิดๆหน่อยๆครับ ก็เลยแต้มไปให้อย่างนี้เฉยๆครับ แต้มไป2จุดนะครับ2จุดแต่ยังไม่ได้เชื่อมลากยาวนะครับ ก็รบกวนลูกค้านะครับ เอาไปติดแล้วนะครับ ติดกับ โรตารี่นะครับ ติดกับโรตารี่ของตัวเองแล้วก็ รบกวนให้ลูก ตัดวัดเชื่อมให้ตัดวัดขนาดให้เรียบร้อยแล้วก็ ตรงตำแหน่งที่ติดนะครับ ติดเป็นเส้นตรงนะครับ ติดพยายามติดอย่าดัดเหล็กให้มันโค้งนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับไม่ต้องดัดให้โค้งนะครับ ก็พยายามหาตำแหน่งที่เป็น ให้เหล็กมันจะเป็นเส้นตรงไปตลอดนะครับ มันจะได้เกิดความแข็งแรงนะครับ แล้วผมก็ได้ จะเสริมตัวนี้ครับให้แข็งยิ่งขึ้น เพื่อกันเหล็กบิดมาด้านนี้ครับ บิดมาด้านนี้ก็เลยต้องใส่เหล็กตัวนี้ไป แล้วก็ ให้ลูกค้าเชื่อมนะครับ วัดได้ขนาดแล้วก็เชื่อมเลยนะครับ เชื่อมให้แข็งเลยครับ ตรงนี้ก็ผมเจาะรูไปให้แล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็ไปก็ใส่น็อตได้เลยน็อตผมก็ให้ไปแล้วนะครับ ไปก็ลูกค้าก็เอาไปวัดตำแหน่งครับ แบบนี้ครับ ยังไม่ติด ได้ตำแหน่งแล้วครับ ก็วัดเชื่อมเลยครับ เชื่อมติดให้แข็งแรง จะอยู่ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ มันก็แล้วแต่โรตารี่ของลูกค้านะครับ หรือว่าตรงกลางนะครับ มันก็สามารถขยับได้ทั้งหมด ตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะครับ ขยับให้ได้ตำแหน่งของน็อตนะครับ หรือ ลูกค้าจะเจาะน็อตขึ้นมาเพิ่มก็ได้ครับ แล้วก็เชื่อมติดให้แข็งแรงครับ ตัวนี้ครับ ติดเป็นเส้นตรงมันจะรับน้ำหนักนะครับรบกวนลูกค้าหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เน้นๆให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ